เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม nikke อีกแล้วนะครับ กับผมนาย NutserX นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูเกี่ยวกับระบบเกมที่อัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ฝากร้านเติมเกมไว้ด้วยนะครับ Stella Gold Plus นะครับ รับเติมเกมราคาถูกเพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากเติมเกมมือถือราคาถูกนะครับ ทักแชทไปที่ Stella Gold Plus ได้เลยนะครับ เราก็มีโปรโมชั่น nikke ราคาเท่านี้เลยนะครับ ก็ถูกมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากเติมเกม สแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะครับอ่ะตอนนี้เราอยู่ในตัวเกมนะครับ nikke นะก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับว่า ทางระบบนะครับมีการอัปเดตอะไรใหม่มาบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้ามาดูตรงนี้เลยแล้วกัน อย่างแรกเลยนะครับ ระบบ Login นะครับมีทั้งหมดนะครับเจ็ดวันนะครับ วันแรกเราจะได้เพชรมาทั้งหมดสามร้อยนะครับ วันที่สองเนี่ยเราจะได้ในส่วนของทรัพยากรนะครับ อย่างละ สิบสอง ชั่วโมง อย่างละหนึ่งอันนะครับ แล้วก็วันที่สามนะครับ เราจะได้ในส่วนของ Module Boost Ultra นะครับ แล้วก็ได้ในส่วนของของขวัญให้กับ nikke นะฮะ แล้วก็วันที่สี่นะครับ เราจะได้กล่องนะครับ ในส่วนของคอนโซลนะครับ แล้วก็ได้ในส่วนของรหัสคู่มือนะครับ ก็คือการอัปเดต skill นั่นเองนะครับ แล้วก็วันที่ห้านะครับ เราจะได้ในส่วนของ สิบสอง ชั่วโมงทรัพยากรอีกแล้วนะครับ อย่างละหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็วันที่หกนะครับ ได้ในส่วนของการอัพ skill และในส่วนของรีโมทน่าสงสัยนะครับ เอาไปใส่ให้กับตัวละครที่เราอยากให้นะครับ แล้วก็วันที่เจ็ดก็คือวันสุดท้ายนะครับ จะได้ในส่วนของใบสุ่ม nikke นะครับ สิบ ใบนั่นเองนะ ก็ระยะเวลาคงเหลือนะครับ สิบแปด วันที่สามารถรับได้นะครับสำหรับกิจกรรม login นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวละครใหม่นะครับ ที่ชื่อว่า Jackal นะครับ ก็เป็นตัวสาวน้อยน่ารักนะครับ แล้วก็ ดูซุกซนนะครับ เดี๋ยวเรามาดู skill กันเลยแล้วกันนะครับ ว่าตัวละครของเขานะครับ มี skill อะไรบ้างนะครับ แต่ก็เดี๋ยวเรามาดูรูปทรงเขาก่อนแล้วกันนะครับ ไงเท่มากนะครับ การยิงก็โอเคอยู่นะนะครับ ก็ ถือว่าในส่วนของการยิงเป็นยิง missile นะครับ แล้วก็อันนี้คือแอนิเมชัน นะครับ สาม ดี ตัวเล็กๆนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู skill กันนะครับ skill ของเขานะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ cooldown burst นะครับ burst skill ของเขานะครับ จะ cooldown ยี่สิบ วิก็ถือว่าเร็วอยู่นะครับอ่าเป็นการยิงจรวด missile นะครับ มี magazine หก ลูกนะครับ ชาร์จ สองจุดศูนย์สาม วินาทีนะครับ skill แรกของ Jackal นะครับ Jackal ร่าเริงนะครับ เปิดใช้เมื่อโจมตี สิบ ครั้งนะครับ ส่งผลให้ unit ที่มี เอช พี สูงสุด หนึ่ง unit นะครับ ได้รับ damage เพิ่มขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วิ และ เอ ที เค ลดลงนะครับ เป็นเวลา สิบ วิเหมือนกัน นะครับ แล้วก็ skill สองของ Jackal นะครับ Jackal กระโดดนะครับ เมื่อเปิดใช้งานนะครับ เข้าสู่การต่อสู้นะครับ ส่งผลให้กับตนเองและ unit พันธมิตรที่มี เอ ที เค สูง สอง unit นะครับ แบ่งปัน damage ได้รับเป็นเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ วินะครับ แล้วก็ defense เพิ่มขึ้นอีก แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน skill สุดท้ายของ Jackal นะครับ Jackal Bug นะครับ หรือว่า Jackal คลั่งนะครับ ก็คือ skill ของเขานะครับ Burst skill สร้าง damage ให้กับศัตรูนะครับ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบห้า วินะครับ แล้วก็ defense เพิ่มขึ้นอีก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วินะ ก็ skill ก็ค่อนข้างโอเคนะครับ เหมาะสำหรับ burst หนึ่งนะครับ ที่คอยช่วยเหลือพันธมิตรหรือว่าทีมของเรานะครับสำหรับ Jackal นะครับอ่ะตอนนี้ก็รู้สึกว่าน่าเล่นเหมือนกันนะครับ น่าใช้เหมือนกันสำหรับ Jackal ของเรานะครับ เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะสุ่มก็อย่าลืมไปสุ่มกันได้นะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของอีเวนต์ต่อมากันเลยนะครับ Outside Dark นะครับ ก็เป็นกิจกรรมใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้ามานะครับ เราจะได้ในส่วนของอ่าสแปนดรามิดแท่งนะครับ เอาไว้ในส่วนของแรกอันนี้เลยนะครับ แลกในส่วนของทรัพยากรก็ได้นะครับ ใบตั๋วก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็น skill ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็อย่าลืมมาทำกิจกรรมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูก่อนละกันนะครับ ว่าเราจะเล่นในส่วนของกิจกรรมยังไงบ้างนะครับ ผมจัดทีมง่ายๆเลยแล้วกันนะครับประมาณนี้ดีกว่าทีมของผมนะเป็น หนึ่งแล้วก็ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้โอเคครับไป ไปดูเลยแล้วกันนะครับ ก็เป็นการรีวิวแล้วก็อัปเดตข่าวสารแบบง่ายๆแล้วกันนะครับ ไม่ต้องซีเรียสอะไรมาก อันนี้ก็ตัดเข้ามาสู่ในส่วนของกิจกรรมในการผ่านด่านแล้วนะครับ ผมก็ใช้เป็นโบโดเนียนะครับในการยิงนะ ก็ค่อนข้างจะรัวอยู่นะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนที่ชอบนะฮะก็ต้องจัดนะโบโดเนียนะของจริงอ่ะก็จบไปแล้วนะครับง่ายๆนะก็ระดับความยากก็จะยากตามด่านไปเรื่อยๆนะครับ นี่เราก็จะได้ในส่วนของตรงนี้มาแล้วนะครับแปนดามิดแท่งนะครับ ก็เอาไปใช้ในส่วนของโหมดร้านค้าได้นะครับ เอาไปแลกใครอยากแลกอะไรก็แลกนะครับสำหรับผมผมน่าจะแลกในส่วนของทรัพยากร นะครับ ในส่วนของทรัพยากรก็คือน่าจะเป็นอันนี้ก่อนนะครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็นสองอันนี้แหละสองอะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะมาทำภารกิจกันด้วยนะครับ อย่าลืมทำให้ครบนะครับ แล้วก็ได้ในส่วนของดามิดมาอีกสองร้อยห้าสิบนะครับ ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียว นะ แล้วก็ในส่วนของกิจกรรมที่ขาดไม่ได้เลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับ อยู่ในส่วนของด่านหน้านะ แล้วก็กิจกรรมใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามานะครับ เป็นในส่วนของนี่เลยนะครับ เพื่อนๆคงเห็นแล้วนะครับ ทางทีมงานนะครับได้ทำการเพิ่มไอคอนลิฟต์มาแล้วนะ ก็เราสามารถคลิกไปเลยง่ายๆนะครับ แล้วกดเข้าไปที่ลิฟต์นะ จะมีในส่วนของอีเวนต์ใหม่นะครับ ให้เราเลือกช่วยเหลือนิเกะตัวใดตัวหนึ่งนะครับ เลือกได้เลยนะครับ เป็นนักโทษนะเราสามารถช่วยเหลือเขาได้นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นนักโทษนะครับคริสตี้หรือเปล่านะ ผมอ่านไม่อ่านไม่เห็นนะ คิวตี้หรือคริสตี้นะครับ แล้วก็นี้เป็นซินนะครับ ตัวสุดท้ายเป็น เคเวนซี่นะครับเราสามารถ ช่วยเหลือได้หนึ่งตัวนะครับ โดยการทำภารกิจนะครับสมมุติผมเลือกตัวนี้นะครับปรับปรุง ปรับปรุงพฤติกรรมนิเกะที่เลือกหรือไม่นะครับพอเรากดเข้าไปเสร็จปุ๊บตัวเกมจะเข้ามาในส่วนของโหมดเนื้อเรื่องนะครับ แล้วให้เราทำภารกิจนั้นๆให้เสร็จนะครับนี่นะครับ ในการทำภารกิจนะครับเราจะต้องใช้ ซี พี ด้วยนะครับเราก็จะใช้เพชรด้วยนะครับห้าสิบเพชรนะครับ จนถึง สามพันหกร้อย เพชรนะครับถึงจะสามารถที่จะช่วยนิเกะตัวนี้ได้นะครับเห็นไหมนี้จะเป็นในส่วนของเบอร์สองนะครับ ก็ ถือว่าน่าจะดีอยู่นะครับก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะดีหรือเปล่านะครับต้องมาเลือกเอานะครับมีสามตัวให้เลือกเพื่อนคนไหนอยากเลือกตัวไหนก็เลือกนะครับแล้วตรงนี้นะครับเพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับเราสามารถกดคำว่าไปได้เลยนะครับทางเกมนะครับจะนำเราไปสู่ quest นั้นๆเลยนะครับเราจะทำได้แบบอัตโนมัติเลยนะครับเราสามารถรีได้ด้วยนะครับรีหนึ่งครั้งเสียห้าสิบนะครับก็อย่าลืมมาทำภารกิจกันทุกวันด้วยนะครับยิ่งทำนะครับเราจะยิ่งปลดล็อกนิเกะพวกนี้ได้เร็วมากขึ้นนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับกิจกรรมใหม่นะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับเป็นการแจกแล้วก็เป็นการช่วยเหลือ เพื่อนๆหน้าใหม่นะครับแล้วก็หน้าเก่าด้วยนะก็อย่าลืมนะครับมาทำภารกิจกันด้วยนะครับหรือว่าอีเวนต์ใหม่กันด้วยแล้วกันนะครับมีทั้งหมดสามอีเวนต์หลักๆนะครับมีการสุ่มตัวละครนะครับแล้วก็เป็นอ่า outside นะครับแล้วก็เป็นในส่วนของ login นะครับสามอย่างนี้เอาให้ครบแล้วกันนะครับรับรองว่าได้แน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการรับสมัครนะครับตู้ ตู้ของตัวละครใหม่นะครับมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับนี่นะฮะตู้ใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้ามานะครับตอนนี้ผมมีอยู่ทั้งหมดนะครับ เอ่อเหรียญ หรือว่าบัตรนะครับสิบใบนะครับแล้วก็ตรงนี้อีกสามสิบเจ็ดผมน่าจะต้องเก็บให้ครบอีกสองร้อยเก้าสิบนะครับเพื่อจะไปหาแลกตัวที่ผมเข้าใจหรือว่าอยากได้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวละครใหม่แล้วก็รีวิววันนี้นะครับก็จะได้ไม่นานเกินไปเนาะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับถ้ามีข้อมูลดีๆก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยกันวันนี้ลาไปก่อน นะครับสวัสดีสวีดัตเจอกัน